สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นางสาวสุภรัตน์เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอภูซาง มอบหมายให้คณะครูดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านยาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม ตระหนักถึงภัยยาเสพติด และเพื่อให้นักศึกษานำความรู้ไปเผยแพร่ และใช้ในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ณ วัดพระธาตุผาเงา และหอฝิ่นอุทยานสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย จัดโครงการพัฒนาผู้เรียน เตรียมความพร้อม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET เพื่อให้นักศึกษามีแนวทาง และเตรียมความพร้อมการทดสอบทางการศึกษาด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน และพัฒนาความรู้ ความสามารถทางด้านวิชาการของนักศึกษา ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีผู้เข้าสอบ ประกอบด้วย ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 2 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 18 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 21 คน รวมจำนวนผู้เข้าสอบทั้งหมดจำนวน 41 คน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกร.ระดับอำเภอภูซางดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประจำปีงบประมาณ 2567 วิชาชีพกลุ่มสนใจ ได้แก่ การทำอาหารขนม ผลิตภัณฑ์จากหมวกไม้ไผ่ การตัดเย็บกระเป๋าจากผ้าพิมพ์สีธรรมชาติอีโคปรินท์ การทำแหนมหมู การทำขนมไทย การทำสลัดโรล และการถักโครเชต์ การเรียนรู้ตลอดชีวิต บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหา 2567 โดยประกอบด้วยกิจกรรมการประดิษฐ์ดอกไม้วันแม่จากลวดกำมะหยี่ และกิจกรรมเขียนการ์ดเนื่องในวันแม่ เพื่อให้คณะครูนำกิจกรรมไปขยายผลแก่นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ของตนเองต่อไป ดำเนินการจัดโครงการห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซางเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยประกอบด้วยกิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ และกิจกรรมรับสมัครสมาชิกห้องสมุด ร่วมกับกิจกรรมการเรียนการสอนผู้ไม่รู้หนังสือ บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ ในกิจกรรมส่งเสริมวิชาการสำหรับเด็กปฐมวัย โดยประกอบด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านหนังสือนิทาน กิจกรรมภูเขาไฟระเบิด และกิจกรรมถุงน้ำมหัศจรรย์ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทุ่งกล้วย งานภาคีเครือข่าย ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอภูซางเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ และประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 8 ปี 2567 ประจำเดือนสิงหาคม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซางพร้อมคณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานที่สาธารณะ พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลประจำปี 2567 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง พร้อมครูกศนตำบลสบบง เข้าร่วมการดำเนินโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชน เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคง รูปแบบใหม่ในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ประจำปี 2567 เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดี ระหว่างเจ้าหน้าที่ ผู้นำชุมชน หมู่บ้านของอำเภอภูซาง กับเจ้าหน้าที่ของเมืองคอบ สปป.ลาว การพัฒนาบุคลากร ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง พร้อมคณะครูและบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการสกรในเขตภาคเหนือ ปี 2567 เพื่อให้บุคลากรของสกรในเขตภาคเหนือ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ ต่อการพัฒนางานของสกร และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดสกรเขตภาคเหนือ ได้เผยแพร่ผลงานทางวิชาการ และนวัตกรรมทางการศึกษา คณะครูสกรระดับอำเภอภูซางเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะ ความรู้ ความสามารถ ในการให้บริการแนะแนวและให้คำปรึกษา อันส่งผลให้ผู้เรียนและประชาชนได้รับบริการอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ นางเหมือนฝันยองเพชร ครูสกรระดับอำเภอภูซาง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพิจารณาร่าง แนวทางประเมินคุณภาพการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมเด่นประจำเดือน นางสาวสุภรักษ์เทียนเรืองดล ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง รับมอบเกียรติบัตรการคัดเลือกการปฏิบัติงาน สกรดีเด่นระดับภาคเหนือ ประจำปี 2566 สาขาผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเขตดีเด่น โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง เข้าร่วมเสวนา Best Practice ในหัวข้อการเรียนรู้ตลอดชีวิตเรื่อง Lifelong Learning แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในงานสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการสกรในเขตภาคเหนือ ประจำปี 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ร่วมส่งมอบอาหารแห้ง น้ำดื่ม พร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคอื่น ๆ ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน นำไปช่วยเหลือนักศึกษาสกรระดับอำเภอภูซาง ที่ประสบภัยพิบัติจากสถานการณ์น้ำท่วม เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่นักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในพื้นที่อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา